ไม่ได้รีวิวกระเป๋ารุ่นนี้นานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้จริงๆค่ะจำไม่ได้ค่ะ ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอกก็นำกระเป๋าหนังปลากระเบนตัวนี้เป็นฮ่องกงโบนะคะเพิ่งผลิตมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะแล้วน้องเอกก็ ใช้ปลากระเบนสายพันธุ์ใหญ่ที่มีเม็ดไข่มุกใหญ่เวอร์วังอลังการใส่ให้กับพี่ๆเหมือนเดิมนะคะรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยน่ารักแล้วก็ใช้งานดีวัตถุดิบดีแข็งแรงทนทานคุ้มค่านะคะพี่ๆค่ะและน้องเอ๋เนี่ยอยากให้พี่ๆเดินห้างไปเช็คมากๆเลยว่าถ้าเป็นปลาเม็ดใหญ่แบบของน้องเอ๋เนี่ยราคาจะกี่พัน แต่น้องเอ๋จัดให้ในราคาหลักร้อยแล้วก็รอคอยของนานมากแล้วของก็เพิ่งมาก่อนอื่นก็คืออยากจะ ให้ดู วิธีการพิสูจน์หนังปลากระเบนปลากระเบนแท้เขาจะแข็งแรงทนทานมากนะคะ ไม่ พี่ๆจะไม่เสียดายตังค์อ่ะมันไม่ใช่วัตถุดิบที่แบบว่าซื้อไปแล้วหลุดลอกล่อนที่เป็นข่าวเห็นไหมเออแต่ของน้องเอ๋ไม่เป็นพิสูจน์กันให้เห็นเห็นเลยนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช้เวลาสิบวินาทีนะคะร้อนไม่ร้อนอยู่แล้วนะคะ หนังปลากระเบนนะคะคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็คือสามารถเผาไฟได้เขาได้รับสมญานามว่าเป็นอัญมณีแห่งใต้ท้องทะเลลึกนะคะที่ได้รับสมญานามนี้ก็ก็เพราะว่าเเขาสามารถเผาไฟได้เหมือนอัญมณีชนิดอื่นๆทองคำเผาไฟได้เพชรไข่มุกนะคะหินแร่ธาตุต่างๆอะไรเงี้ยสามารถเผาไฟได้ปลากระเบนก็เช่นเดียวกันนอกจากจะเป็นกระเป๋าเป็นข้าวของเครื่องใช้แล้วเขาก็ยังเป็นอัญมณีด้วยผิวหนังของเขาเป็นเม็ดไข่มุกนะคะก็จะมีความสวยมีความแวววาวมาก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 เลยนะคะพี่ๆคะทีนี้มันแตกต่างจากวัตถุดิบทั่วๆไปยังไงวัตถุดิบทั่วๆไปโอ้ยไม่ต้องเผาแล้วค่ะวางไว้เฉยๆยังกรอบเลยค่ะยังหลุดเป็นเสียงเป็นเสียงเลยค่ะพี่ๆคะ อันนี้คือหนังจระเข้ปลอม คือสินค้าพวกนี้มันจะมีของปลอมอยู่แล้วเพราะว่าราคาในตลาดมันสูงแล้วก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมแบบทั่วโลกนะคะจึงได้มีของปลอมลอกเลียนแบบไม่ต้องใส่แบรนด์ด้วยแค่เขาลอกเลียนแบบให้เป็นวัตถุดิบตัวนี้คือจระเข้เนี่ยคนก็เนาะแต่ใบนี้นะน้องเอ๋พี่ๆเห็นไหมน้องเอ๋จะมีรอยเผาเยอะแยะมากมายเลย ดูมุมนี้นะดูมุมนี้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ถู ค่ะถลอกอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยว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 เศษฝุ่นมันจะร่วงใส่กระเป๋าก็เลยเผาระยะนี้นะคะให้มันร่วงใส่ชุดค่ะ อ่ะก็คือ เนี่ยค่ะ วัตถุดิบทั่วๆไปโดนไฟนิดเดียวนะแค่สี่วินาทีเท่านั้นก็ถลอกปอกเปิกแล้ว อันนี้น้องเอ๋ซื้อมาเกือบพันเลยนะ กระเป๋าหนังจระเข้ปลอมเนี่ยเท่ากับน้องเอ๋นั่งเผาเงินเลยนะคะพี่ๆน้องเอ๋เสียดายมาก แต่น้องเอ๋ก็ต้องทำให้ดู อืม ทีนี้เรามาดูที่กระเป๋า พอเรารู้เรารู้คุณสมบัติของเขาแล้วทีเนี้ย พี่ๆจะเลือกที่คุณภาพไหมล่ะ ถ้าเลือกคุณภาพก็เลือกน้องเอ๋เลยนะ เอาละค่ะ ช่องใส่บัตรนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่าใส่บัตรได้เก้าใบนะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็มีช่องใส่ตังค์ด้วยค่ะ นี่ค่ะมีช่องใส่ใส่ตังเหรียญตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่องใส่เงินแบงค์ตรงนี้อีกสองช่อง ซึ่งช่องใส่เงินแบงค์นี่ก็เป็นช่องที่สามารถล้วงเข้าล้วงออกได้อย่างง่ายดายสะดวกสบายมากๆนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะอ่ะนี่อ่ะใส่สบายเลย เดี๋ยวให้ดูราคา อันนี้คือลักษณะการใช้งานของรุ่นฮ่องกงใบนี้นะคะ พี่ๆก็เห็นว่าเขาใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แล้วราคาพี่ๆ ตอนนั้นเราดูแค่ สามพัน กว่าบาทเนาะ อันนี้เว็บไซต์ eBay ของอเมริกา ไม่ใช่ไม่ใช่ของ Alibaba ของจีนนะ อันนี้ของ eBay ของอเมริกาใบนี้ ห้าพัน กว่าบาท อันนี้คือกระเป๋าสตางค์ ยู เอส หนังปลากระเบนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาท ซึ่งของของน้องเอ๋เนี่ย มันจะมีอยู่ตามเว็บไซต์หลักๆของแต่ละประเทศ อย่างเช่นของ Alibaba ของคุณแจ็คหมา แล้ว eBay นี่เป็นของอเมริกานะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของประเทศมหาอำนาจด้านแฟชั่นน่ะ จะมีสินค้าพวกนี้หมดเลย แล้วก็มีตามห้าง พี่ๆไปเช็คราคาดูได้เลยของหนูขึ้นห้างทุกห้างที่เป็นแฟชั่นชั้นนำทั่วโลกเอางี้ละกัน เห็นไหมใบนี้ ห้าพัน กว่าบาท พี่ๆเอาจากน้องเอ๋ไป หกร้อยห้าสิบ บาทพอ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หกร้อยห้าสิบ บาทแหมนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้ว ให้ดูใกล้ๆอย่างนี้เลย <laughs> มันสวยมากเม็ดไข่มุกมันใหญ่มาก หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีสามสีนะที่เข้ามาใหม่พี่ๆมีแค่นี้เลย ค่ะ มีดำแล้วก็แดงไวน์แล้วก็แดงสดนะคะ คือปลากระเบนตัวใหญ่มาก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 เลยค่ะ พี่ๆขา อันนี้แดงไวน์ เป็นกระเป๋าสตางค์ที่น่าซื้อไว้ใช้แล้วก็น่าซื้อเป็นของขวัญของฝากที่สุดเลยอะ นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยอะคือแบบอยู่ใกล้ๆเถอะ ปลากระเบนนะคะ ให้เลือกเม็ดใหญ่ๆนะ นะคะพี่ๆเม็ดใหญ่ๆเนี่ยแพงมากนะคะ น้องเอ๋ก็ใช้สายพันธุ์ปลาใหญ่อะตัวใหญ่มาผลิตให้แพงมาก พูดเลย อันนี้เป็นราคาส่งค่ะ กว่าจะได้ของก็โอ้โหกว่าจะผลิตเสร็จก็นาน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 มากนะคะ กว่าจะกว่าจะหาของให้พี่ๆได้อะ เนี่ยค่ะมีสามสีให้เลือก สวยทุกสีเลย สีมหามงคลถือแล้วแบบ เลิศเชิดเลย ทาปากแดงแล้วก็ถือกระเป๋าแดงสิจ๊ะ ทาเล็บแดงแล้วก็ถือกระเป๋าแดงสิจ๊ะ แค่หยิบออกมาใช้ แค่หยิบออกมาจ่ายตังคนเห็นก็ต้องแบบว่าหันหลังมองเลยว่าหันมองตามเลยอะพี่ๆ เออ นี่ค่ะ ด้านในก็เป็นหนังวัวด้วยนะคะ ช่องใส่บัตรใส่แบงค์ใส่เหรียญครบ รุ่นนี้ก็ใช้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะอ่ะถ้าชอบรุ่นนี้ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ พี่ๆขามีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็ของแถมช่วงนี้เหลือแค่ขาจระเข้อย่างเดียวแล้วค่ะ ของแถมตอนนี้นะคะน้องเอ๋เหลือแต่ขาจระเข้อย่างเดียวแล้วนะคะ สนใจแคปภาพทักแชทมาเลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินก็แจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ